ถ้าเราไม่ออกกำลังกายเนี่ยคุมอาหารอย่างเดียวเนี่ยจะสามารถลดน้ำหนักได้ไหม การทานสลัดนะทุกคน แต่ว่าเรากินผักนะ ไม่เหมือนเรากินผัก สวัสดีค่ะทุกคนแพนนี่เองนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็ถามแพนมาตลอดเลยนะคะว่าถ้าเราไม่ออกกำลังกายเนี่ยคุมอาหารอย่างเดียวเนี่ยจะสามารถลดน้ำหนักได้ไหม เพราะหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ชอบออกกำลังกายใช่ไหมคะ แบบมันเหนื่อยเป็นท้ออะ และทุกที่คลิปของแพนนะคะ ก็คือจะออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารไปด้วยกัน แต่ว่ามาครั้งนี้เนี่ยแพนก็อยากจะพิสูจน์ไปพร้อมๆกับทุกคนนะคะ ว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงยังไงกับร่างกายเรานะคะ น้ำหนักจะลดไหมอะไรยังไงนะ แต่ว่าการที่เราจะน้ำหนักลดได้เนี่ยมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยกินให้น้อยกว่าที่ใช้งานนะคะ ไอ้แกปช่องว่างเนี่ยมันจะมาลบกันทุกคน มันจะทำให้น้ำหนักเราเนี่ยมันลดลงนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่า calorie deficit นะคะ ไม่ใช่ว่ากินน้อยนะคะ แต่ว่าให้เราเนี่ยเลือกทานอาหารที่ดี เลือกทานอาหารให้ครบหมู่นะคะ เป็นการคุมอาหารแบบมีคุณภาพ เพื่อสุขภาพของเราด้วย แล้วก็เพื่อผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะ การคุมอาหารของแพนในครั้งนี้นะคะ ก็เลยจะเป็นการทานสลัดนะทุกคน เป็นเวลาสามวันด้วยกันนะคะ อย่าตะลึงนะ นี่นะคะเป็นสลัดจากกรีนสลัดนะคะเซตนี้นะคะเป็นเซตพรีเมียมต่างจังหวัดส่งฟรีด้วยนะทุกคนแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เขาจัดมาให้เราเนี่ยหลากหลายเมนูมากเลยนะ แล้วก็จะมีแบบขนมด้วยนะคะ นี่ฟักทองอบกรอบ แล้วก็มีน้ำคอมบูชานะคะ เป็นแบบคอมบูชาเนี่ยเป็นชาหมักนะทุกคนที่มันช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายอะไรอย่างนี้ด้วย ดีต่อสุขภาพนะคะ เขาจะมีสองรสชาติก็คือรสทับทิมนะคะ แล้วก็ orange ส้มนะแล้วผักเนี่ยก็คือดูสดมากเหมือนเขาทำสดใหม่นะคะ นี่โอ้ สีสัน แล้วแต่ละเซตเนี่ยคือเขาก็คำนวณมาให้เราแล้วนะคะ ว่าหนึ่งวันสามมื้อเนี่ยไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย แคลนะ แล้วเขาก็จัดสารอาหารให้เรานะคะ แบบครบหมู่แล้วนะทุกคน จะมีแบบพวกโปรตีนต่างๆด้วยนะคะ นี่แซลมอนเอยไก่เอยนะคะ แพนนี่ก็ชอบมาก love มากนะคะ ไม่ต้องเข้าครัว แพนนี่เคยกินสลัดของกรีนสลัดมาอยู่ก่อนแล้วนะคะ แล้วติดใจน้ำสลัดเขามาก คือมัน มันอีกขั้นหนึ่งอะจริงๆนะ มันไม่เหมือนเรากินสลัดนะคะ มันเหมือนเรากินแบบอาหารธรรมดาทั่วไปเลยอะเพราะว่าน้ำสลัดเขาแบบเด็ดมากจริงๆ หิวแล้วอะ <laughs> มาค่ะทุกคนเราไปเริ่มวันแรกกันเลยนะคะ นี่นะคะสามมื้อที่เราจะกินในวันนี้ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันลุย ผักสดมากอะทุกคน เยอะมาก คือมันไปอัดอยู่ในกล่องนี้นะคะ จริงไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะเนี่ย คือจานแพนนี่ดูเล็กไปเลย อืม อืม สดชื่น ผักเขาไม่ขมเลยนะคะ ใครกินผักยากก็คือ don't worry ต้องใช้มือนะคะ เพราะว่าใบใหญ่ มื้อเที่ยงแล้วค่ะทุกคน นี่ มีมันฝรั่งทอดกรอบด้วยนะ แต่มันส่งมามันก็ไม่ค่อยกรอบแล้วทุกคน แต่รสชาติดีมาก เขามีน้ำสลัดด้วยนะคะ แล้วแพนก็เฮ้ย เหมือนมัสมั่นไม่มีผิดเลยทุกคน แครอทด้วย แล้วก็หอมหัวใหญ่ด้วย อืม มันเหมือนทำให้เราได้สนุกกับการกินมากยิ่งขึ้นนะคะ อืม มันแปลกใหม่อ่ะ นี่นะคะ ของกินเล่น Oh my goodness ทุกคนอย่าทำตามแพนนี่นะ นี่นะคะ ของกินเล่นอีกหนึ่งอย่างของเรา อื้อหือ ลงเลย เนี่ย น้ำสลัดเด็ดมาก บอกเลย แพนเคยเก็บไว้กินด้วยทุกคน ใส่ไม่หมด แต่เก็บไว้กินวันอื่นด้วยอะไรเงี้ย รสชาติต้มยำน้ำข้น ฟินมากอ่ะ หมดแล้วนะคะ ทุกคนพอดื่มไปดื่มมาอ่ะ แพนรู้สึกว่ารสชาติมันคุ้นๆแฮะ มันเหมือนกับ apple cider อะ น้ำ apple cider เลยทุกคน ใช่เลย อ๋อ แล้วมันหมักเหมือนกันหรือเปล่า เพราะ apple cider เนี่ยมันก็เอาแอปเปิลไปหมักไง อืม วันที่สองแล้วนะคะ มื้อแรกของวันนี้เนี่ยก็คือนี่เลย โซบะนะคะ เมื่อคืนเนี่ยแพนก็ไม่ได้รู้สึกหิวอะไรนะ คือในเซตเนี่ยเขาจะมีอยู่สามมื้อนะคะ แล้วแพนก็เลยคิดว่าอ่ะวันนี้แพนตื่นไม่ทันมื้อแรก งั้นแพนกินอันนี้นะคะ เป็นมื้อแรกเลย เอามื้อแรกมากินตอนเที่ยง แล้วก็เอาอีกสองมื้อนะคะ ไปมื้อเย็นเลย ไปรวมมื้อเย็น เพราะว่าตอนช่วงเย็นเนี่ยแพนชอบจัดหนักนะคะ แพนต้องบอกก่อนเลยนะทุกคนว่ามื้อเนี่ยมันไม่ได้สำคัญในการลดน้ำหนักนะคะ ร่างกายเราเนี่ยไม่รู้หรอกนะว่าวันนี้เนี่ยเรากินอาหารไปกี่มื้อนะคะ จะสามมื้อห้ามื้อหรือเจ็ดมื้ออะไรก็ตามแต่นะ เขารู้แค่ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเรารับพลังงานเข้าไปในร่างกายเท่าไหร่นะคะ บางคนที่แบบกินเป็นห้ามื้ออะไรเงี้ยเขาก็ยังลดน้ำหนักได้เลยนะคะ ก็ไม่เป็นปัญหาทุกคนเราสามารถปรับทุกอย่างให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราได้นะคะ โซบะเย็นแบบวีแกนนะคะ แล้วก็มีน้ำมาด้วยนี่ ใส่ไปเลยเกือบหมดนะคะ ชิงก็ใส่ไปหมดเลยก็ได้ไหมเนี่ย มันมีความหอมอะทุกคน นี่นะคะ ใช่เลยนะคะ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นแต่ดูสุขภาพดีนะ เพราะมีผักด้วย เราก็กินกับผักด้วยอะไรด้วยด้วยนะ แล้วกินกับผักด้วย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  แล้วแพนเนี่ยทานสลัดยังไงให้มันแบบไม่หิวนะคะ เราต้องดื่มน้ำเข้าไปก่อนนะคะ สักประมาณหนึ่งแก้วอะไรอย่างงี้ เออ แล้วก็รอสักแป๊บนึง แล้วก็กินอาหารเข้าไปนะคะ มันจะช่วยให้เราเนี่ยอยู่ท้องมากยิ่งขึ้นนะ การกินแบบนี้นะคะ มันเหมาะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยจะต้องการใช้หุ่นเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ย ลองทานสลัดดูก่อนอย่างนี้ เมื่อวานแพนกินสลัดทั้งวันเลยใช่ไหม ตื่นเช้ามาวันนี้แพนส่องกระจกดูนะคะ รู้สึกดีมาก รู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยมันแบบไม่บวมอะทุกคน มันบางนะคะ มันเหมือนไม่ได้รับแบบโซเดียมอะไรมากเกินไป แล้วก็ได้รับสารอาหารที่ดีอย่างเงี้ย ร่างกายมันก็จะแบบดีตามนะคะ นี่แหละคือข้อดีของการทานสลัด แล้วสลัดของกรีนสลัดเนี่ย คือเขาไม่ได้จำเจด้วยไงทุกคน มีสีสันในการกินมากยิ่งขึ้นนะคะ คำใหญ่บิ๊ก เย็นแล้วนะคะ แพนนี่ก็หิวแล้วเหมือนกัน วันนี้นะคะ เป็นน้ำคอมบูชา มันเรียกว่าอะไร คอมบูชาหรือคอมบูชา เป็นทับทิมนะคะ โอเค วันนี้ไม่ระเบิดเยอะ เพราะว่าวันเมื่อวานเนี่ย คือแพนเขย่านะคะ อืม อันนี้อร่อย มันซ่าๆดีอะชอบ ผักยังกรอบอยู่เหมือนเดิมเลย น้ำสลัดเข้มข้นถึงเครื่องมากอะทุกคน มันไม่เหมือนสลัดอะทุกคน อธิบายไม่ถูกว่าอันนี้คือเมนูอะไรแต่อร่อยมาก มีความหวานเค็ม เผ็ดเล็กน้อย แต่มันก็ไม่ค่อยเผ็ดแต่มันอร่อยอะ หอมสมุนไพรด้วย เมนูนี้กินง่ายมาก มันกลบความเป็นผักไปหมดเลยนะคะ โอ้โห ถ้าใครที่อยากลองเพนอยากให้ลองเมนูนี้นะ ว้าว ก็คือมันเป็นเหมือนแบบสูตร เอ่อ น้ำสลัดของแกรนมาเขานะคะ คุณย่าคุณยาย เมนูนี้ สี่ร้อยห้าสิบ แคลนะคะ มันคงจะหนักเพราะว่า dressing เนี่ยแหละ น้ำสลัดของมันนะคะ ถ้าใครที่อยากให้มันแบบ เฮ้ย แคลน้อยกว่านี้อีกนะคะ ก็ไม่ต้องใส่น้ำสลัดหมด แต่แพนนี่ใส่น้ำสลัดหมดเลยจ้า <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูมื้อเย็นนะทุกคน มีแซลมอนด้วยนะคะ หืม วันนี้โปรตีนคือแบบชอบมาก น้ำสลัดน่าจะเป็นแบบพวกสามรสอะไรอย่างงี้หรือเปล่า อู้หูหอม หอมมะนาว แพนนี่จะลองกินแซลมอนนะ โห เขาไม่ห่วงแซลมอนเลยนะทุกคนดู มาเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย ตอนใหญ่ตอนบิ๊ก จิ้ม จิ้ม กินกับผักด้วยดีกว่า อืม แซลมอนไม่คาวเลย ขนาดอันนี้อยู่ในตู้เย็นมานะทุกคน ดูนะว่าเขาแบบแซลมอนเขาใหญ่เบอร์ไหน <laughs> ไม่หวงเนื้อเลยนะคะ อื อืม ฟิน เปรี้ยวนำ หวานตามมาด้วยเผ็ด คือความหอมของมะนาวเนี่ยพุ่งขึ้นมาเลย ที่จมูกชอบมาก อร่อยมาก วันที่สามแล้วนะคะ มื้อแรกของวันนี้เนี่ยก็จะเป็นนี่เลย แซลมอนนะคะ แซลมอนคือชิ้นใหญ่ชิ้นโตมาก โอ้โห พรีเมียมสุดๆ แพนจะเอาใส่ชามสลัดไม้ของแพนนี่ ขนาดวันที่สามนะทุกคนผักก็ยังสดอยู่แสดงว่าเขาเนี่ยเก็บมาสดใหม่จริงๆนะ ไม่มีความช้ำเลยนะ โอ้โหทุกคนใหญ่มาก แซลมอนสลัดนะคะ วิตจิ้มแจ่วมาโยนะทุกคน เมนูนี้เนี่ยสองร้อยเก้าสิบเจ็ดแคลแค่นั้นนะคะ คือแพนชอบความหนาของแซลมอนที่เขาให้มามากอะ โปรตีนจุกๆ มากินกันเลยนะคะ ตื่นเต้นมาก ใหญ่เบิ่ม อืม อร่อยอะ หมดแล้วค่ะทุกคนบอกเลยว่าอิ่มมาก จุกกับเนื้อน้องแซลมอนนี่แหละ เที่ยงแล้วนะคะ แพนนี่ก็จะมากินเมนูนี้เลย เป็นเป็ดอะไรสักอย่าง น้ำสลัดสีแดงนะคะ เมนูเป็ดก็คือน่ากินอย่างยิ่งนะคะ เราลองชิมน้ำสลัดกันก่อน น้ำสลัดมันเอาพวก mixed berry อะทุกคนมาทำนะคะโอ้สดชื่นมากๆ มันสดชื่นแล้วมันก็หอมๆนะคะ มีความหวานตีขึ้นมาก่อน อืม อร่อยมาก ในคลิปนี้คือพูดคำว่าอร่อยมากตลอดเลยนะทุกคน ไม่ได้จ้อจี้แต่มันคือ อืม ไม่เชื่อก็ไปลองนะคะ จริงๆเฮ้ยเป็นแบบไอเดียเพนนี่ไว้ทำก็ได้เนาะ เอาพวก mixed berry มาปั่นอะไรเงี้ย ใส่แบบน้ำผึ้งอะไรอย่างงี้นิดนึง อืม เลิศ อืม เมนูนี้นะคะจะแบบหวานหอมสดชื่น แต่มันไม่ได้หวานเกินไปนะทุกคน แพนชอบน้ำสลัดอันนี้มากเลยอะ The best ที่เรากินผ่านๆมาเนี่ยมันจะออกไทยๆ น้ำสลัดที่เหลือเอาจิ้มเป็ด ทุกคน สวรรค์ มื้อเย็นของวันนี้นะคะ มื้อสุดท้ายที่เป็นสลัดแล้วทุกคน เมนูนี้นะคะ พิซซ่าสลัด สองร้อยเก้าสิบหก แคลเอง เขามีทั้งสับปะรดนะคะ เต้าหู้ แล้วก็มีอันเนี้ยแพนนี่ไม่รู้จัก <laughs> แฮมหรือเปล่า แต่แพนเคยเห็นอยู่ที่ชาวต่างชาติเขากินกันนะทุกคน ผักเนาะ มีแป้งโทเทียนะคะ ก็มีอันนี้ด้วย cherry tomato นะคะ พริกหยวกก็มี พริกหยวกที่ย่างมาแล้วนะคะ น้ำซอสพิซซ่า อ๋อ
อ๋อ
<laughs> อันนี้ไม่ใช่เต้าหู้ทุกคน มันคือชีสนะคะ <laughs> ก็ว่าจิ้มไปทำไมมันแข็งจังเลย ตลกอ่ะ ซอสลงไป เห็นไหม <laughs> ชิมคำแรกให้ทุกคนดู อืม มันมีความหอมกรุ่น จากเตาอ่ะ จริงๆนะ แต่ว่าเรากินผักนะ ไม่เหมือนเรากินผัก เนี่ย อืม สลัดร้านนี้มันทำให้เราสนุกกับการกินจริงๆอ่ะ ชอบนะคะ อืม รสชาติดีมากๆ เรานั่งกินได้เพลินๆเลยอ่ะ กินไปกินมาก็คืออิ่มจุกอยู่เหมือนกันนะ อิ่มมาก แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ไปดูกันว่าร่างกายแพนนี่เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างหลังจาก สามวันแล้ว แพนนี่กินสลัดครบแล้วนะคะสามวันเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน คือแต่ละเมนูน่ากินมากเลยใช่ไหม น้ำลายสอกันเลยทีเดียว ดูไปหิวไปนะคะ แล้วคุมอาหารอย่างเดียวเนี่ยไม่ออกกำลังกายน้ำหนักลดไหม แพนนี่ไปชั่งมาแล้วนะคะ ลดค่ะทุกคน ความเปลี่ยนแปลงที่ได้เห็นเนี่ยก็คือตกใจมาก ไม่น่าเชื่อว่าแค่กินสลัดสามวันเนี่ยมันจะเห็นผลขนาดนี้นะคะ อันนี้แค่สามวันเองนะทุกคน น้ำหนักแพนนี่ลดยังไม่พอนะคะ สิ่งที่แพนเนี่ยสังเกตได้เห็นจากร่างกายของแพนนะก็คือเหมือนตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยตัวแพนนี่จะบางลงนะคะ จากทุกทีที่แบบเนาะแพนนี่ก็กินแบบพวก carb ก็เยอะนะคะ พวกแป้งนู่นนั่นนี่โอ๊ตอะไรอย่างนี้เนี่ย มันก็จะมีความบวมๆขึ้นมานิดนึง มันไม่ค่อยแบบเพรียวบางอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครที่ชอบหุ่นแบบเพรียวบางอะเนาะ แพนก็เลยว่าเฮ้ยทำไมไอดอลเกาหลีเขาแบบจะชอบกินสลัดอะไรกันตลอดเลย ตลกเลย <laughs> อันนี้ก็เออเป็นแบบการพรูฟนะคะ ให้รู้ว่าเออจริงๆแล้วกินสลัดเนี่ยมันทำให้แบบเพรียวลงจริงอะทุกคน แล้วการกินสลัดเรากินผักเยอะเนี่ยมันจะทำให้ระบบขับถ่ายเราอะดีด้วย เพราะว่ามันมีกากใยต่างๆนะแพนนี่ก็ตื่นมาเข้าห้องน้ำทุกเช้าเลยนะคะ เมื่อเรารับสิ่งดีๆเข้าสู่ร่างกายนะคะ ผักเอ้ยนะคะ โปรตีนที่ดีแพนได้ทานแซลมอนแบบชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเลย เหมือนระบบการย่อยอาหารของเราก็จะดีด้วยนะคะ ถ้าใครที่อยากทานตามนะคะ นี่เลย ไอ จี Green Salad นะเขามีทั้ง ไอ จี Facebook อะไรต่างๆนานามากมายเลยนะคะ หรือว่า ไลน์ แอด Green Salad นะทุกคน เขาส่งของทั้งในกรุงเทพนะคะ แล้วก็ต่างจังหวัดด้วยนะ แพนบอกเลยนะว่ามันอร่อยมากจริงๆ แต่ละสลัดเนี่ยคือมันไม่น่าเบื่อนะคะ มันไม่แบบอ๋อไม่ไหว ตื่นเช้ามาฉันไม่อยากทานแล้ว แต่อันนี้คือแบบตื่นเช้ามาฉันอยากจะทานมันอีก ฉันอยากจะทานอีก ทานอีกเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครที่ยังแบบไม่มีงบซื้อแบบเป็นคอร์สใหญ่ๆสามวันห้าวันอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ลองซื้อมาทานสักมื้อสองมื้อดูนะ เพราะว่ามันอร่อยมากจริงอยากให้ลองนะคะ แพนก็พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะคะ ว่าการที่เราเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายแต่คุมอาหารอย่างเดียวมันก็สร้างความเปลี่ยนแปลง น้ำหนักเราก็ลดได้นะคะ แต่ทางที่ดีเนี่ยแพนอยากให้ทุกคนเนี่ยออกกำลังกายไปด้วยนะคะ แล้วก็คุมอาหารไปด้วย เราจะได้เห็นผลในระยะยาวนะคะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพของเราด้วยนะ สร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายนะคะ เราก็แบบเหมือนอย่างแพนเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวนะคะ เราก็สามารถยกนู่นยกนี่ทำนู่นทำนี่ได้ด้วยตัวเองได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งใครนะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แพนนี่ไปแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แพนนี่ด้วยนะ บ๊ายบาย สงครามสงบหรือยัง โอ้ เอาไปเปิดข้างนอกไปเปิดข้างนอกก่อน